หากเพื่อนๆกำลังมองหาเพจเติมเงิน PUBG Mobile UC ราคาถูกนะครับ ผมขอแนะนำ Reload Game นะครับ เติมเร็วเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนครับผม อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจให้เลือกอย่างมากมาย ซึ่งจะราคาถูกกว่าที่เราเติมปกติอีกแล้วนะครับ วิธีเติมก็ง่ายๆ ก็เพียงแค่ Copy ไอ ดี หรือชื่อของเราส่งไปที่เพจ Facebook Reload Game นะครับ หรือจะเป็น ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ Reload Game ก็ได้เช่นกันนะครับผม ขอฝากบริการเติมเงิน Reload Game เอาไว้ด้วยนะครับผม ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Reload เติมไม่อั้นอย่างแน่นอนครับ
อืมมีนะบนหัว
มีค่ะมี
ใช่
Head toward this point.
<laughs> ขอโทษขอโทษขอโทษ มาบ้านเดียวกัน บอทหรือเปล่าวะ เฮ้ยทำไมบอทมันเล่นเก่งจังเลย อ่าครับไปนะ เว้ย นะ อืม
อยู่หน้าหนู
ผมยิงไปแล้วมันยังไม่ตาย ไม่นะ
หนูไม่มีปืนอ่ะ
ไม่นะมันจะมาแล้วมันจะมาแล้วหลบถอยหลังก่อนหลบถอยหลังก่อนยิงถอยหลังก่อนถอยหลังก่อนครับมันมาเยอะเลย
อุ้ยอุ้ยตัวมีตัวอยู่ในบ้าน
ไม่นะ ไม่
ยังไม่มีปืนเลยอ่ะ
นี่เรามามาทางหลังมาทางหลังเร็วยิงมาเร็ว นี่นึง เข้าบ้านนี้ก่อน ใครยิงอีกอะใครยิงอีกอะ
อุ้ยอุ้ย
ฮัลโหล โอ้ยไม่นะตายแล้ว
โอ้ย
พี่มันล่วงแล้วเดี๋ยวเราเอา เอาช็อตกันไป เราเอาช็อตกันไป คือเมื่อกี้เราเห็นว่ามันลงนิดเดียวไม่ใช่หรอ <laughs> มันมาจากไหนเนี่ย
ใช่
ไม่นะ มีกระสุนมีกระสุนเหลืองปะมีกระสุนเหลืองปะ กระสุนส้มอะ ไม่มีเลยเหรอโอเคโอเคไม่เป็นไรระวังฝั่งตรงข้ามอย่าออกไปฝั่งข้ามสองตัวเลย
ไม่มีเลยหนูไม่ไม่ไม่เหลืออะไรเลย
ใช่ใช่ใช่
โอ้เห็นแล้วบ้านนี้
Marked a location.
ไปไหนดีอะไปไหนดีอะ จังหวะนี้ต้องหนีแล้วนะ
หมีค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ๋อเพื่อน
กระสุนพี่จะหมดแล้ววะ
Marked a location.
กระสุนส้มเนี่ยแหละหากระสุนไม่เจอ
พี่ใช้อะไรอ่ะ
เบอร์สามอ้าวเบอร์สามไม่มีของ <laughs> โอ้ไม่นะ ทำไมเราซวยอย่างนี้เนี่ย ทำไมเราซวยกันอย่างนี้เนี่ยทุกคน เบอร์สี่บอก
Marked a location.
อยู่ไม่น่ามาลงนี่เลย สวยละสวย ผมสวยแล้วกระสุนหมด มันอยู่ใกล้ๆเลย เจมส์ ไม่นะ
หนูอยู่ใกล้มันมากเลยอ่ะหนูไม่เห็นมัน
อืม
อุ้ยมันอยู่ไหนอ่ะ
Marked a location. Marked a location.
บ้า สุดยอด โอ้ยน้องหญิง ไม่
ว้า
เอ้ย
มันลุมหนู
นี่แน่
Marked a location.
หรอ ไม่หรอ
Help!
ใครใครร้องเฮลวะใครร้องเฮลวะเบอร์สี่เบอร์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 สามเบอร์สาม
Help!
เบอร์สาม เบอร์สามใจเย็นเบอร์สามใจเย็น นี่เอาไปเอาไปเอาไปผมให้ผมให้พันไปพันไป เอายาไปกันเอาไปเอาไปอีกเอาไปอีกโอ้โหนี่ประเคนให้ทุกอย่างเลย เอาปืนสั้นไปว่าเอาปืนสั้นเปล่า มากันเบอร์สี่เบอร์สาม เบอร์สี่เบอร์สาม follow me follow me เงียบเลยครับไม่มีใครตามมาเลยครับ ดูพี่ตายแน่นอน ดูทรงแล้ว ข้าว มันยิงใครวะ เอ้า วิ่ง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 หนีหนีหนี เบอร์สี่ระวังนะมันมีคนอยู่ตรงโบสถ์ครับ เมื่อกี้มันยิงไอ้พวกนี้มา แต่ผมไม่เห็นมันอยู่ไหนอะ อืม ระเบิด ไม่นะ ระเบิดใครวะมันยิงมาจากไหนวะ บ้า เบอร์สี่ ทำไมผมมันไม่ไม่เห็นมันเลยฮะ อ๋อ เจอแล้ว หลังหิน แล้วใครมันเคลื่องระเบิดมาใกล้ๆเรา
เก่งมากเลย
ฟุกฟุก <laughs> น่าจะฟุกนะ สวัสดี อ้าวยิงไม่โดน อืม มันชุบเพื่อนแล้วสิหนึ่งถ้างั้น ใครน่ะ ฮัลโหลใครน่ะใครเดินมา ใครเดินมาใกล้ๆเรา ไม่นะอย่าเพิ่งออกมานะ แล้วสิใจเย็นนะฮะ
Attack the mark.
ผมยังไปช่วยไม่ได้นะ เบอร์สามเราเลยเรายังอยู่ในทีมอยู่ไหมเนี่ยเบอร์สามเรา เบอร์สามเราเงียบเลย <laughs> just me เบอร์สี่ครับอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมหลัง บ้าน
Enemies ahead!
สวัสดี น่าจะหมดแล้วนะ น่าจะ What? เขายืนทำอะไร <laughs> ไอ้รถมา โอ้ยรถกับโดนชน เฮ้ยทำไมไม่ตายอ่ะ ชนชนเลยเบอร์สี่เรา เกือบตายแล้ว กระโดดหลบกันสองคนก็น่าเลย คือเขาเจ็บมากแล้วอ่ะเมื่อกี้ เขามานะเบอร์สามเบอร์สี่อยู่ข้างบนอ่ะ บักว่ะ
Enemies ahead!
บักเข่าอ่ะ ตัวเดียวนะเอารถไปฆ่ามันเลยไหม เบอร์สี่ขับไปฆ่ามันก็ได้นะอยู่บนเขานั่นแหละ ไปด้วยฮะไปด้วยฮะ
Enemies ahead!
ไปฆ่าเขาหรือเขาจะฆ่าเรากันแน่ เคล่วงฮะ เยสแน่ อืม อุ๊ยอุ๊ย เฮ้ย มีคนเหรอ มีคนเหรอใช่ไหมเอ้ยมีคนมีคนมีคนเบอร์สี่มีคนฮะในบ้าน บ้านตรงเบอร์สามเลยบ้านสามจอดก่อนจอดก่อน จอดก่อนนะฮะ ไม่น่าเบอร์สาม ไม่ไป เพราะมีคนนี่เอง ตุ้ม ตุ้มให้นะ เฮ้ยรถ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  รถมารถมา เฮ้ยเบอร์สี่อย่าเพิ่งทิ้งเราดิเบอร์สี่ มาช่วยก่อนดิเบอร์สี่ เบอร์สี่มาช่วยก่อน หลายตีนเลยเพื่อน เบอร์สี่อย่าทิ้งกันดิเบอร์สี่เอ้ย อยู่ข้างบนชั้นสองอยู่ข้างบนชั้นสองฮะ นี่ที่ตรงผมตรงผม เอ้า ใครอ่ะ กำ ใครโดนยิงวะเบอร์สี่ เบอร์สามอย่าอย่าขอสโมกก่อน อย่าเพิ่งออกไปตรงนั้น เดี๋ยวนะ อุ้ย โอ้ย โดนเอดับ โอ้แตกเลย เบอร์สามนายคือความหวัง กดชุบ กดชุบลูก กดลูก โอ้ย คือเขายิงมาจากไหน เอ้าเบอร์สาม เบอร์สามอย่าปล่อยผมดิ เบอร์สามกดชุบก่อน เบอร์สามอย่าออกไป เบอร์สามครับ เบอร์สามมานี่ เบอร์สาม เบอร์สามมาชุบผมก่อน
เบอร์สาม
เบอร์สามครับ Hello number three help
เบอร์สามไม่น่ารัก
help me please help me please เออ โอเค good job good job เบอร์สาม เวรละ สวยละ ดูทรงนี้น่าจะตายแน่นอนนะฮะ หนีเข้าบ้านหนีเข้าบ้าน Get in the house get in the house first มีสองสามตี้นะครับผม แอบก่อนเนาะ แอบก่อน โทษทีนะเบอร์สี่โทษทีนะ ไหนขึ้นไป เวรละไหนขึ้นไปทำไม ไหนขึ้นไปทำไม ผู้มีพระคุณของผมได้ไปแล้วนะฮะ จะจะขึ้นไปอยู่กับเบอร์สามมีไหมเนี่ย
Excellent work.
สวัสดี สวัสดีฮะเคยขอคุยได้หน่อยดิ ฮัลโหลครับ คนที่อยู่ข้างบนครับ ฮัลโหล เราเป็นพันธมิตรกันก่อนไหม พันธมิตรกันก่อนดีไหมเนี่ย มองหน้าเราเนี่ย มองมองหน้าเราเนี่ย มองหน้าเราทำไม <laughs> บอกเป็นพันธมิตรก่อนก็ไม่เอา เออ หมวกสามมัน ค่อยดีหน่อย ค่อยดีหน่อย เออเดี๋ยวเราจะเล่นบนเขาดี สิบสี่คนเอง เก็บให้หมดเลย <laughs> เอ๊ะ รถใคร นั่นรถใคร ไม่ใช่รถนี่หว่า airdrop แต่ข้างบนคน เนี่ย อะไรกันอะ เห็น airdrop แบ็คพิงไหมน่ะ ไปเอาไปเอา airdrop เร็ว ของดีนะน่ะ หวัดดี ยิงอะไรกัน เขาหมอบว่ะ ทำไมทำไมตื่นเต้นจังวะ
หนูก็ตื่นเต้นแทน
ตื่นเต้นยังวะ นี่เราใช้วิชานินจานะ เอ้ย
เฮ้ยมันเห็นมัน เฮ้ย
ใส่วิชานินจาไหม ตายปะวะตายหมดยังวะ แง่ตายหมดยังอ่ะ หมดยังอะเราอ่ะ น่าจะหมดแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยญาติมา สวยแล้วแหละ ตายเป็นตายฮะ ตายเป็นตายฮะ อืม อืมช่วยกันแล้ว ช่วยแล้วเหรอ ไม่นะ ไม่นะ โอ้โห แอบเนียนนะเราเนี่ยคนเนี้ย โอ้โห